โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีมาใหม่นะครับเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมบนมือถือนะครับเป็นเกมหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับซึ่งผมลองเล่นแล้วก็ลองถอนเงินนะครับก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับอันนี้ผมลองถอนมาเป็นจำนวน37 บาทนะครับซึ่งขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่เพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์โหลดเกมผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นตามกันดูได้เลยนะครับก็สำหรับเกมนี้วิธีการในการหาเงิน ก็ไม่ยากนะครับผมการหาเงินสามารถทำได้2รูปแบบหลักนะครับก็จะเป็นการหาเงินแดงกับเงินฟ้านะครับเงินแดงถอนขั้นต่ำ480 บาท ส่วนเงินฟ้าถอนขั้นต่ำ10 บาทเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าเกิดใครอยากจะถอนเข้า True Money Wallet แบบไวๆเนี่ย แนะนำให้หาเป็นเงินฟ้าดีกว่านะครับ ซึ่งเงินฟ้าหาจากไหนได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเกมนี้เนี่ย เมนูจะไม่ค่อยเยอะนะเมนูจะมีอยู่นิดเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะก็หลักๆแล้วเนี่ยเราจะหาเงินฟ้าจากนี่ นะครับการทำภารกิจรายวัน นะครับถามว่าภารกิจรายวันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับ ทำงานนะครับ ทำพวก ทักงานต่างๆดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็เล่นเกมผ่านด่านแล้วก็ออนไลน์ นะครับซึ่ง <coughs> พอเรา ทำผ่านแต่ละอันเราจะได้ดาวนะถ้าเกิดเก็บดาวครบ25ก็ได้เป็นโบนัสเสริมประมาณนี้นะครับผมโอเค เป็นประมาณนี้แล้วก็อันนี้นะครับกิจกรรมสะสมดาวนะครับก็ถ้าเกิดเก็บสะสมดาวครบ60ดวงก็ได้รับเงินแดงนะซึ่งดาวนะครับเราก็สามารถมาหาจากตรงนี้แน่ๆเลยนะครับเราสามารถทำได้แน่ๆเลยวันละ15ดาวนะครับก็คือเล่นให้ผ่านวันละ10ด่านนะแล้วก็ออนไลน์ครบ30นาทีนะครับ ก็คืออย่างต่ำๆเนี่ยได้แน่ๆแหละวันละ15ดาว นะก็4วันเราก็ได้เงิน160บาทละนะครับเก็บให้ครบ480ก็สามารถที่จะถอนเงินได้ นะครับผมโอเคแล้วก็จะมี ATM ตรงนี้ด้วยนะ ATM ตัวเนี้ยนะครับเราจะต้อง เอารหัสเนี่ยมาปลดล็อกนะรหัสก็จะมี8หลักนั่นเองซึ่งรหัสหาได้จากการเชิญเพื่อนกับการทำงานประจำวันนั่นแหละนะครับผมโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนเราก็จะมีโอกาสได้รับเงินตามนี้เลย นะครับผมโอเคมา เดี๋ยวมาดู gameplay กันนะครับ gameplay ก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะ ก็จะเป็นให้ยิงศัตรูนะครับ ซึ่งมันก็จะมี item ให้เราเก็บนะครับ นี่เห็นปะอย่างระเบิดนะ แล้วก็จะมีพวกกับดัก ไอ้คูณ3นี่ก็คือเราจะได้จำนวนคนคูณ3ขึ้นมานะ เอาโดรนมาช่วยยิงก็ได้นะครับ นี่ วิธีการเล่นก็บอกตามตรงว่าง่ายมากนะ ถ้าเกิดเราจะเล่นให้ผ่านด่านเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาสักวันละ 10-20 นาทีมาเล่นให้มันผ่าน 10 ด่านนะครับ เล่นให้ครบ 30 นาทีเราก็ได้รับเงินละ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเห็นปะเนี่ยผ่าน1ด่านนะครับ ก็เป็น1/10ไปนะครับ ซึ่งเหรียญที่เราได้จากเกมมาเนี่ยเราสามารถเอามาอัปเกรดพวกตัวละครเราได้ด้วยนะ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูประมาณ 2-3 ด่านแล้วกันนะ ก็ pattern ในการเล่นไม่เยอะนะครับ มีแค่ใช้ การเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ ในการ control ตัว ลูกสมุนนะครับผมแล้วก็มีเก็บระเบิด เก็บปืน นะครับ เราสามารถเลือกเก็บได้ นะว่าเราอยากจะเก็บ อันไหนนะ ก็จำนวนคนมันจะ max อยู่ที่ประมาณ 30 คนประมาณนี้ นะครับ ใช้เวลาต่อด่านก็ประมาณสัก ไม่ถึง 1 นาทีนะ ก็น่าจะจบด่านละ ครับนี่มีให้หลบ สิ่งกีดขวางเล็กน้อยนะครับ ไอ้จำนวนตรงนี้จะมีเป็นลบด้วยนะ สีแดงนะครับ ก็ต้องดูดีๆ อย่างเนี้ยผมเล่นมาด่าน 20 กว่าละ มันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม ก็ ถือว่า ชิวๆนะ ประมาณนี้เลย เนี่ยเห็นปะมันจะมีลบด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเข้าให้ถูกฝั่ง นะครับ ด่านนี้น่าจะนานนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวพอเดินถึงกระสอบทรายก็คือผ่านด่านละ เนี่ยจบละ นะครับ โอเค <coughs> ผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้รับเหรียญกับเงินแดงนะ ก็สามารถที่จะค่อยๆเก็บสะสมไปได้นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับ แบบไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน ก็ลองสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปไปเล่นตามกันดูได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ